อ่าแล้วก็กดค้นหาไปปั๊บนะฮะมันก็จะพาพาไปตรงจุดที่เราจะ จะดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตนะครับการลาก watershed area แล้วก็การหา ความสูงนะครับโดยเบื้องต้นนะฮะ ตอนที่มาแรกๆนะครับเราไปตั้งค่าก่อนนะครับเราไปหาคำว่า นะครับ ตัวเลือกนะครับตัวเลือกนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือนะครับเลือกพิกัดนะครับเป็น ยู ที เอ็ม นะครับ อันที่สองนะครับเราเลือก หน่วยวัดนะครับเป็นเมตรกับกิโลนะครับโอเคไหมฮะอ่าเดี๋ยวจะสาธิตนะครับสมมติว่าฝายตัวนี้เป็นลำน้ำของเรานะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะสาธิตการหา watershed area นะครับ อ่านะครับไปตรงนี้นะฮะไปที่เพิ่มรูปหลายเหลี่ยมนะครับเพิ่มรูปหลายเหลี่ยมอ่าตรงนี้นะครับ อ่าพอเรากดปุ๊บมันจะขึ้นตัวนี้นะฮะ อ่าทีนี้สังเกตนะครับมันจะมี cursor อยู่นะครับเราสามารถกดที่ cursor ได้เลย นะอ่าเราลองวาดสันปันน้ำเมื่อวานนะครับอ่าเราลองวาดคร่าวๆดูอ่า อ่าสมมติว่าอยากรู้ว่า watershed ตัวนี้มันกี่ตารางกิโลนะครับทำไงนะครับ นะก็จะมีลักษณะสีนะครับเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับตัวนี้เราสามารถเป็นสีอะไรก็ได้ นะครับจะให้มันทึบยังไงก็ได้นะตรงนี้ทีนี้สำคัญอยู่ตรงนี้คือขนาดนะครับสังเกตดูตัวนี้เป็นไมล์ใช่ไหมฮะ ถ้าเป็นตารางกิโล อ่าตารางกิโลนะครับ อ่าตัวนี้ก็คือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง ตารางกิโลเมตรนะโอเคไหมทีนี้เมื่อวานสูตร ที ซี เนี่ยนะครับจุด เราจะมีจุดสองจุดใช่ไหมครับที่เราจะหาก็คือจุด จุดสีเหลืองนี่แหละนะครับเราสามารถดูได้ยังไงนะครับสังเกตดู cursor นะครับ จุดสีเหลืองตรงนี้นะความสูงมันจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับอ่าสมมติว่าเป็นจุด A แล้วกันนะครับอ่าจุดที่ไกลที่สุดนะครับความสูงตรงนี้หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวตัวนี้มีอยู่ในการบ้านด้วยนะครับไปทำที่ไหนก็ได้นะครับหาพื้นที่ออกมาแล้วก็หาจุดสองจุดนะครับส่งการบ้านด้วย